ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ได้พามาชม แปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ หลังจากฝนหยุดตกไปแล้วนะครับ ได้สี่ห้ามือนะครับ ก็เขียวงามนะครับ ซึ่งเป็นหญ้าที่ ให้ผลผลิตสูงนะครับ ผมก็เลยได้ปล่อยงัวเข้ามาแล้วครับปล่อยงัวเข้ามาแปลงหญ้าแล้วครับ หลังจากดิน บ่เละแล้วนะครับถ้าดินเละเป็นโคลนเป็นมีน้ำนะครับ ก็บ่สามารถสิปล่อยงัวเข้ามา แปลงหญ้าได้นะครับ หลายคนก็ถามเข้ามาว่า ปลูกโดนบ่ปลูกนานบ่นะครับ สำหรับแปลงหญ้าแพงโกล่า จัง ปล่อยงัวเข้ามาได้นะครับ ครับสำหรับอยู่ คอกอยู่ฟาร์มของผมนะครับผมปลูกไว้ เป็นปีนะครับ เป็นปีหรือว่าปีขึ้นนะครับ ผมยังค่อยได้เอางัวเข้ามายำไม่เข้ามาแค่เลี่ยมแบบนี้นะครับ ตัด สามสี่รอบนะครับตัดสามสี่รอบ ให้หญ้าเขียวงามหนา เราจะค่อยปล่อยงัวเข้ามานะครับ ให้หญ้าหนาให้หญ้างาม ค่อยปล่อยงัวเข้ามากินมาแค่เลี่ยมนะครับ นี่คือสถานที่ บริเวณที่ได้ปล่อยงัวเขานะครับ อันนี้เป็นอีกล็อกนึงนะครับ เนื้อที่ก็ประมาณ ไรไรก็กลัวล่ะครับไรก็กลัว นี่ครับ อันนี้ก็อีกล็อกนึงนะครับ ล้อมล้อมรั้วไว้นะครับนี่ครับ กันไว้นะครับแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกไว้นะครับ อันนั้นเป็น ล็อกโซลาร์เซลล์นะครับก็งัวแม่ม่านนะครับอันนี้เป็นล็อก นี่ครับผมล้อมรั้วไว้นะครับบ่ให้งัวเขา ยำตลอดนะครับเป็น เป็นล็อกไว้สำหรับปล่อย ให้เขาได้แค่เลี่ยมนะครับ ถ้าไปขังคอกโดนๆนะครับ ก็บ่ดีนะครับก็ต้องมีแปลงปล่อยแปลงตัดนะครับ พี่น้องชาวงัวเขาก็ต้องวางระบบนะครับไว้ ให้สำหรับงัวนะครับ หน้าฝนต้องมีแปลงปล่อยน้ำนะครับหลังจากฝนหยุดตกแล้วนะครับ อืม แล้วก็ปล่อยงัวเขามานะครับ แค่เลี่ยมแบบนี้แหละครับ เป็นธรรมชาตินะครับเขาว่าเป็นธรรมชาติ ว่าไปยืนข้อขังคอกโดนกะมีปัญหานะครับ มีปัญหา อ่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนแล้วครับ หน้าฝนตกหน้าเขาฝนแล้วครับ มีปัญหา เรื่องสถานที่เลี้ยงงัวนะครับพี่น้องหลายคนหลายท่านก็มีปัญหาแล้วครับ ผมก็อยากให้ปลูกหญ้าเด้อครับพี่น้องเฮานะครับ ปลูกหญ้าหยังก็ดีเบิดนะครับปลูกไว้ให้งัวได้ กินนะครับ ช่วงบ้านเขาผายเขาสถานที่แคบแล้วครับ นี่ครับหญ้าแพงโกลาสวยๆนะครับ เป็นปีนะครับท่านผู้ชมครับเป็นปี จะค่อยปล่อยเขามาเด้อครับเป็นปีให้เป็นปีก่อน ค่อยปล่อยว่าเขามาแคะมาเล่มนะครับ ให้เขาได้ย่างออกกำลังกายน้ำ อืม ก็ระวังโรค ปากเท้าเปื่อยน้ำนะครับเด้อช่วงนี้ครับโรคปากเท้าเปื่อย โรค lumpy skin นะครับให้ระวังพี่น้องเขาก็คอยสังเกตเบิ่ง ว่าเจ้าของเด้อครับอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับ เฝ้าระวังนะครับ นี่เป็น ผมว่าที่ ปล่อยเขามาแค่เล่มนะครับแปลงหญ้าแพงโกล่า ผมอาจสิ ให้เขาได้ แค่ได้เล่มอยู่ประมาณ สองชั่วโมงนะครับสองชั่วโมง ปล่อยช่วงบ่ายนะครับบ่ายโมงถึงบ่ายสามก็ต้องเอาออกนะครับ ก็จะไม่ให้กิน ตลอดนะครับ สองชั่วโมงต้องกระจับเวลาไว้นะครับ นี่ครับ สลับ กับกินหญ้าตัดน้ำนะครับตัดหญ้าให้กินน้ำให้มีแปลงแค่เลี่ยมน้ำนะครับ ผสมผสานกันไปนะครับ ผมก็เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยนะครับฝาก พี่น้องช่างว่าเฮ้านะครับ ตามภาษาของคนรักว่าหัวใจเกษตรครับผม นี่ครับ งาม เป็นว่าลูกผสมนะครับ เจ้าเนื้อนะครับนี่สายบามัน เจ้าเนื้องามๆนะครับ ปล่อยกินสายน้ำนมนะครับนี่เป็นว่าสายน้ำนม ที่คลอดลูกนะครับผมก็ได้ลงคลิปไปคลิปหนึ่งแล้วครับนี่ครับ สายน้ำงามนะครับง้อหน่อยตัวนี้งาม นี่ครับครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณ นะครับท่านผู้รับชมช่องวิสาหกิจทุกคนทุกท่านนะครับ ถ้าผมพูดผิดหม่องใดบ่ดีบ่งามนะครับผมก็ขอโทษขออภัยนะครับ ท้ายคลิปนี้ผมกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ